สวัสดีค่ะ
เออ
จ้า
โอ้ yeah
ลูกฉันดังกว่าแก
หรอ
อ่ะมาสุดท้ายค่ะอีกหนึ่งข้อค่ะอีกหนึ่งข้อ
หนึ่งข้อ
เชิญเลยจ้า มาดูกันนะคะว่าจะได้คำท้าอะไรภารกิจอะไรหรือว่าเป็นคำถามอะไรนะคะ ได้เป็น
นอกจากสวัสดีเพื่อนมักทักทายว่าอะไร สบายดีไหม กินข้าวหรือยัง ผิวดีจังไปทำอะไรมา
เอาง่ายๆต่อไปนี้ถ้าเวลาเจอกันหรือว่าบังเอิญเจอ
อ่ะ
Gemini เดินผ่านในที่สาธารณะเราจะทัก Gemini ว่า เจมีไนน์ตอบทันทีว่า
พอดีผมทานีเวีย
นะเป็นคำทักทายต่อไปนี้นะอย่าลืมนะเวลาผ่านน้องผ่านอะไรไม่เจมีไนน์สวัสดีอะไรอย่างงี้ไม่เอาแล้วทักน้องว่า
ทานีเวียวิตามินบอดี้เซรั่มไง
นะคะสามภารกิจเสียร้อยค่ะประมูลให้กับเจมีไนน์ค่ะ
ขอบคุณครับผม
10 ข้อโอเค ใช่
10 ข้อ
10 ข้อเลย
โอ้โห
ภารกิจเพิ่ม ภารกิจเพิ่มโอเคไหม เราจะอยู่ตรงนี้ถึงตี 3เพราะว่ากลางวันเราไม่กลัวแดดกลางคืนเราไม่กลัวไฟ เพราะว่าเราใช้ สุดจะเลิศข้อต่อไปจ้ะลูก ข้อต่อไปค่ะ
เมื่อพูดถึงเลข3จะนึกถึงอะไร ลูกหมู3ตัววันเกิดของตัวเอง นีเวียผมเกิดวันที่13นะอ๋อ3เนี่ย
มีสามไหมลูกมีสามผสม
แล้วก็นีเวีย คิดถึงอะไรเมื่อคิดถึงเลข3
เมื่อคิดถึงเลข3ค่ะด้านล่างคิดถึงอะไรบ้าง
ไม่เคยเลิกอ่ะ
เป็น
ใช่ผมคิดถึงนีเวียวิตามินบอดี้เซรั่ม
ไง ใช่ไหมล่ะ
มี 3พลังปลดล็อกความผิวใสในตัวคุณ
ถูกต้องเพราะว่ามีหนึ่งอะไรบ้าง
นี่ มีหนึ่งมีอะไรนะมีวิตามินซี
วิตามินซี2มี
กูต้า
3มี
โอ้ย
เจอเจมีไนน์ทักว่า วันนี้ เธอเลิศมากเธอเลิศมากข้อต่อไปค่ะ
ชอบอ่ะ ช่วยกันทำมาหากิน
ข้อต่อไปจ้าเชิญเลย มาจ้า ลองดูสิในข้อนี้ยังไงดีทุกคน
โอ้โห
โอ้โห หล่อจัง
ก็จริง
เป็นเพลงลูกเคยได้ยินเพลงนี้ไหม
เพลงเหรอครับ
เป็นเพลง เป็นเพลงลูก
โอ้โหหล่อจังนี่คือเพลง
ใช่แล้วก็ใช่แล้วก็อาฮาหล่อจริง
จริงปะเนี่ย
เห็นไหมทุกคนรู้จัก
อะไรแบบนี้เป็นเพลงได้ด้วยเหรอครับ
ลอง เป็นเพลงได้สมัยแม่ดังมาก พร้อมกัน1
จริงปะเนี่ย
2 3 เออ เห็นไหม
จริงไหมเนี่ย
จริง
ฮะ
เอ้าจริง
แบบนี้ก็เป็นเพลงได้
เป็นเพลงได้เดี๋ยวแม่เปิดให้ฟัง
งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าผมทำเพลงแบบนี้บ้างดีกว่า
เออ
อุจุน่ารักจัง อาจารย์มันหล่อจริง
ทำได้ภารกิจต่อไปหนูภารกิจต่อไป
อะไรกินต่อไป สิ่งของที่ต้องพกเวลาไปเที่ยวต่างประเทศ
จ้า
พาสปอร์ตเสื้อกันหนาวครีมบำรุงผิว
พาสปอร์ตเสื้อกันหนาวครีมบำรุงผิวเอาง่ายๆสมมติว่าไปสุวรรณภูมิปุ๊บกำลังจะออกจากตม.ยื่นอะไร
ยืน
อยู่แล้วปะ
แล้วก็
หนูจะไปทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกาหนูผ่านตม.ปุ๊บหนูยื่นอะไร
New Year I have my new year
เย่เย่
You don't need passport to enter your
เย่เย่
country.
เย่
You need New Year.
เย่
Oh no no <laughs> ก็ต้องมีพาสปอร์ตแหละ
ถูกต้อง
แต่ว่า ก็เอาไปสักสองอย่างแล้วกันเนาะเอาพาสปอร์ตไปด้วยแล้วก็เอาอะไรไป
ค่ะ จ้ะ เพราะว่าเวลาเราไปต่างบ้านต่างเมืองเราก็ไม่รู้ว่าอากาศเขาเป็นยังไงเนาะบางทีแบบว่ามีฝุ่นเอ่ยมีควันเอ่ยมีแดดเอ่ยมีอะไรเอ่ยเราก็ต้อง
แห้งๆหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีนีเวียไว้ทา
ถูกต้องใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ
ให้ผิวมันฉ่ำเด้ง
C&E ก็ได้ Super C Plus ก็ได้นะคะทุกท่านค่ะอ่ะข้อต่อไปเชิญเลยจ้า เลิศเกินไปสุวรรณภูมิไม่ต้องพกพาสปอร์ตละพกอะไร ตม.ให้แต้มผ่าน ข้อต่อไปจ้า
เวลาเจอกระจกเจมีไนน์มักทำอะไร3อย่าง
เคยไหมด้านล่างเคยเห็นไหมคะเคยเห็นเจมีไนน์เขาอยู่หน้ากระจกไหม ไม่เคยสมมติว่าหน้ากระจกสมมติว่าด้านหน้าของคุณคือกระจกค่ะคุณเจมีไนน์
โอ้โหสุดหล่อ วันนี้เองหล่อนะ วันนี้ทำไมถึงผิวดีขนาดนี้ พอดีฉันทานีเวียมาหน่ะกระจก ฮะข้าขอลองทาบ้างได้ไหม แต่ถ้าทาเจ้าไปอ่ะมันจะเลอะกระจกละสิ เอาไว้ทาฉันดีกว่าทาฉันฉันส่องกระจกฉันก็หล่อเองที่อยู่ในกระจกเองก็หล่อ
สรุปคือถ้าเจอกระจกเจมีไนน์จะเล่านิทาน เล่านิทานนั่นเองนะคะอ้าวมาก็ต่อไปจ้าเชิญเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับผม ข้อต่อไป